กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันสุทธวันสุบรนณนะอยุธยาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนคนปรปฐมเขตสามอำเภอบางเลนดอนตูมและพุทธมนทรพักเก้าไกลวันนี้ดิฉันมีเรื่องอยากจะขอหาหรือท่านประธาน2เรื่องค่ะ เรื่องแรกดิฉันได้รับทราบความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่3ตําบลบัวปักท่าอํเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเรื่องมองลภาวะทางเสียงจากโรงงานอุตสาหากรรมที่อยู่ติดกับบ้านเรือนของประชาชนซึ่งได้รับความเดือดร้อนมากกว่า5ปีค่ะ ปัญหาหลักๆคือโรงงานส่งเสียงรบกวนทั้งกลางวันและกลางคืนผู้ร้องได้แจ้งสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมตั้งแต่เดือนเมษายน2562นะคะก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูค่ะแต่ปัญหาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะผู้ร้องได้แจ้งซ้ำไปอีกครั้งนะคะในเดือนตุลาคม2563ซึ่งตอนนั้นนะคะเจ้าหน้าที่สำนักงานคนเดิมเนี่ยได้ย้ายไปจังหวัดอื่นก็ยังไม่มีการ ความพิบหน้าใดๆเพิ่มเติมนะคะยังมีเสียงรบกวนอยู่ชาวบ้านนะคะได้รับมลภาวะทางเสียงทุกๆวันค่ะจนกระทั่งสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังมีเสียงอยู่นะคะดิฉันจึงอยากหาหรือแท่านประธานค่ะผ่านไปยังกระทรวงอุตสาหากรรมค่ะเพื่อดําเนินการติดตามตรวจสอบให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติโรงงานค่ะเรื่องที่สค่ะชาวบ้านนะคะ เป็นชาวสวนกล้วยไม้ค่ะและชาวนาในตำบลนราพิรมอํมาเภอบางเตรนจังหวัดนคนปรปฐมค่ะมีปัญหานะคะน้ําในคลองพระมอภิสัยค่ะมีความเค็มทางสวนกล้วยไม้นะคะได้ซื้อเครื่องวัดค่าความเค็มของน้ํามาตรวจเมื่อพบว่าน้าเค็มค่ะก็แจ้งโครงการส่งน้ําและบารุงรักษาพระพิมนนะคะกับเกษตรอ,อรําเภอบางเลรนให้มาตรวจสอบซ้ําอีกครั้งค่ะก็พบว่าน้ํามีความเค็มสูงมากนะคะไม่สามารถนาน้ําตรงนั้นมาทําการเกษตรได้ค่ะชาวบ้านแจ้งว่าบริเวณใกล้เคียงนะคะมีการขุดบ่อดิน ค่ะพื้นที่กว่า100ร้อยไร่ซึ่งมีปัญหามายาวนาหลายปีนะคะเรื่องบ่อดินตรงนี้นะคะมีการแจ้งศูนย์ดำรงธรรมไปแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังมีปัญหาเช่นเดิมค่ะคาดว่านี่เป็นสาเหตุทําให้น้ำเค็มนะคะจึงอยากฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ช่วยติดตามตรวจสอบค่ะขอบคุณค่ะครับต่อไปน